ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่เสาชิงช้านะครับ ผมจะพาเพื่อนๆข้ามไปวัดสุทัศน์นะครับ วันนี้เราจะกลับมาเช็คราคาวัตถุมงคลที่วัดสุทัศน์อีกครั้ง ตรงนี้ก็เป็นเสาชิงช้านะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นใจกลางกรุงเทพนะครับ ถ้าเรายืนอยู่ตรงเสาชิงช้านี่นะครับ นี่ครับบริเวณ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปวัดสุทัศน์นะครับ ตามผมมานะครับ
ฝากวอน FC ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้นำแน่คนผู้หายก็มีหัวใจ
ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆข้ามมาแล้วนะครับ มาอยู่ตรงนี้เลยหน้าวัดสุทัศน์นะครับ วัดสุทัศน์เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบพระศรีศากยมุนีนะครับ งามสง่ามากนะครับ แล้วก็ชมภาพจิตรกรรมฝาผนัง ภายในโบสถ์นะครับ ตามไปด้วยกันนะครับ วัดสุทัศน์เทพวรารามก็ถือว่าเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะครับ ชนิดราชวรวิหารก็ตั้งอยู่เลขที่ 146 นะครับ ถนนบำรุงเมืองแขวงราชบพิตรเขตพระนครกรุงเทพนะครับ มีชื่อเรียกกันเป็นสามัญหลายชื่อในสมัยโบราณนะครับ เช่น วัดพระใหญ่ วัดพระโต ซึ่งเป็นการเรียกตามลักษณะพระพุทธรูปสำคัญของวัดก็คือพระศรีศากยมุนี วัดเสาชิงช้าก็เรียกนะครับ บางคนก็เรียกวัดเสาชิงช้านะครับ สมัยก่อน ก็ถือว่าเป็นสถานที่ตั้งซึ่งใกล้กับเสาชิงช้านะครับ บริเวณที่ตั้งของวัดสุทัศน์เทพวราราม ก็อยู่เกือบกึ่งกลางของกรุงเทพมหานครนะครับ เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุนะครับ เป็นศูนย์กลางจักรวาล เป็นศูนย์รวมของสรรพสิ่งที่น่าสนใจ รูปแบบการก่อสร้างของสิ่งก่อสร้างภายในวัดก็มีทั้งคติธรรมปริศนาธรรมนะครับ สัญลักษณ์ที่ต้องขบคิด ปัญหาให้เข้าใจนะครับ การวางผัง การก่อสร้างก็ทำอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบสวยงามนะครับสำหรับวัดสุทัศน์เป็นจุดเด่นและเป็นสีสง่าแก่บ้านเมืองของเรานะครับ เพื่อนๆมีโอกาสมีเวลาก็แวะมากราบไหว้ขอพรได้นะครับ แวะมาเที่ยวชมได้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมา ชมวัตถุมงคลนะครับ เราจะมาเช็คราคาวัตถุมงคลกัน สำหรับวัดสุทัศน์นะครับ ผมก็มาบ่อยนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ วันนี้มีเบอร์โทรให้เพื่อนๆด้วยนะเผื่อใครสนใจวัตถุมงคล ก็ อยากเช่าบูชาทางวัดก็จัดส่งนะครับ วันนี้ เดี๋ยวให้เบอร์โทรนะครับ ตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ 6,900 นะครับ 6,900 นะครับ องค์ใหญ่นะครับ แล้วตรงนี้นะครับเป็นเหรียญนี่ครับ100นะครับ เหรียญครบรอบ215 ปีของทางวัดเลยนะครับเพื่อนๆสวยด้วยนะ แล้วก็ มาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ หลวงพ่อกลัดฝิ่นนะครับ หลวงพ่อกลักฝิ่น ครอบแก้วอย่างนี้800นะครับเพื่อนๆครอบแก้วนี้800เล็กๆนี่400นะครับ ส่วนองค์ที่ให้เช่าบูชาองค์ใหญ่อย่างนี้แบบบูชานี่ 5,000 นะครับ 5,000 นี่ก็ 5,000 นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ พระกริ่งกรรมการนะครับ 2550 นะครับนี่ 1,500 พระกริ่งทองทิพย์ 1,500 นะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสงสัยราคาเราจะมีเบอร์ของทางวัดนะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ถ้าผมบอกราคาผิดพลาดไป ก็โทรมาไลน์มาได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจวัตถุมงคลคือพระกริ่งของวัดสุทัศน์นะครับ นี่ครับ มีตั้งแต่ราคา หลักพันหลักร้อยก็มีนะครับ นี่เพื่อนๆดูเอา 3,500 นี่ เป็นเหรียญ เป็นพระกิ่ง วัดสุทัศน์200 ปีนี่ เพื่อนๆโทรมาสอบถามราคาได้นะครับ นี่ 5,900 บาทนะครับร่วมสมทบทุน ชุดสมโภช200 ปี นี่ครับสวยนะครับ เป็นชุดนะครับ นี่ก็สวยนะองค์เล็ก นี่100ก็มีนะครับเหรียญนะครับ 2,500 บาทแบบเป็นช่อนะครับ เพื่อนๆสงสัยราคาก็โทรมาสอบถามที่วัดได้นะครับเพื่อความกระจ่างนะครับนี่ 15,000นะครับ 15,000 2,000 ก็มี แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับสำหรับพระกริ่งนะครับ มาตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ300แบบ300 400ก็มีนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ เนื้อทองเหลืองรมดำหรือเปล่า นี่ครับ นี่ 6,900 นะครับ 6,900 สวยมากนะครับ ผ้ายันแบบนี้100นะครับแต่ด้านหลังก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับแบบเข้ากรอบผ้าคนละเนื้อนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ ติดต่อมาทาง เจ้าหน้าที่ที่วัดได้นะครับ สนใจวัตถุมงคลชิ้นไหนนะครับ ดูไว้แล้วก็ โทรสอบถามได้เลยนะครับวันนี้ ทางวัดจัดส่งนะครับ จัดส่งถึงบ้านนะครับ มาดูตรงนี้กันนะครับผม ตรงนี้เป็นเหรียญหรือเปล่านี่เป็นเหรียญนี่100นะครับ นี่100นะครับเป็นรูปเหมือน สมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ สร้างปีพ.ศ. 2562 นะครับ100นะครับ นี่ องค์เล็กๆครับผม500หรือเปล่านี่500เนื้อสำริด เททอง ผิดถูกขออภัยนะครับ นี่600นี่600โทรมาสอบถามได้นะครับวันนี้เราให้เบอร์โทรทางวัดนะครับ เพราะว่าราคาจะมี หลายแบบนะครับแล้วก็แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆแล้วแต่รุ่นนะครับนี่ 3,000 นะครับเนื้อนวโลหะแล้วก็พระกิ่ง ย้อนยุคอินโดจีนนะครับ นี่ น่าเก็บน่าสะสมนะครับเพื่อนๆว่า ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับสำหรับพระกริ่งวัดสุทัศน์นะครับ 2,500 ก็มีเพื่อนๆนี่ 1,500 ก็มี แล้วก็มี800ก็มีนะ นี่ มีเหรียญ ราคามีตั้งแต่หลักพันหลักร้อยนะครับ นุ่น800 600 1,500 2,500 3,000ก็มีครับ มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ สำหรับพระกริ่งนะครับ นี่ 1,000 ก็มีนะครับ พระสุนทรี มุนีนะครับ ปลุกเสก26 62นะครับ 1,000 นะครับ อ่านผิดถูกขออภัยนะครับ ให้เพื่อนๆโทรมาสอบถามได้นะครับนี้ 1,400 นะครับ 1,400 1,400 นี้ 1,000 ออกแบบได้สวยนะครับสำหรับวัตถุมงคลของวัดสุทัศน์นะครับ แล้วก็ใส่กล่องกำมะหยี่สวยงามนะครับ นี่ 1,400 นะครับเพื่อนๆน่าเก็บน่าสะสมนะครับ 1,000 ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ล้ำค่านะครับ นี่เขาก็เขียนบอกไว้นะครับ ก็มีกล่องใส่สวยงามมากนะครับ สนใจก็มาเช่าบูชาที่วัดได้นะครับถ้ามาไม่ได้ก็ตามเบอร์เลยนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญตัวอย่าง ราคานะครับมีตั้งแต่ 1,400 1,200 แล้วก็มีรูปนะครับ รูปนี้ก็สวยนะครับ800นะครับ800 บาทได้ทั้งกรอบนะครับ นี่ครับ 1,400 1,800 ก็มีนะครับ เขาก็จะโชว์ด้านหน้าด้านหลังให้เราได้เห็นนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ ติดต่อเช่าบูชาได้นะครับวันนี้ เราจะลงเบอร์ไว้ให้นะครับ เป็นพระเนื้อผงก็มีนะครับ50 บาทเองนะครับพระเนื้อผงของวัดสุทัศน์นะครับ นี่ครับพระเนื้อผง50 บาท ก็ ใหญ่ๆนี้400นะครับ400พระผง นี่ครับ พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะครับสำหรับ วัตถุมงคลของทางวัดสุทัศน์ เพื่อนๆมีโอกาสแวะมาก็ แวะมาเช่าบูชาได้นะครับหรือว่า ติดต่อเช่าบูชา ทางวัดก็จัดส่งนะครับ หลังจากผมพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลแล้วนะครับตอนนี้ก็จะพาไปกราบขอพรพระกริ่งองค์ใหญ่นะครับและก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆตามมาครับ ตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปกราบสักการะบูชา ท้าวเวสสุวรรณนะครับวัดสุทัศน์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พระกริ่ง ใหญ่นะครับ นี่ครับพระกริ่งใหญ่ พระกริ่งใหญ่แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระกริ่งใหญ่นะครับก็จะมี คาถาให้เราท่องนะครับนี่ กระแสก็ยังแรงไม่ตกนะครับสำหรับการกราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณ ผู้ซึ่งเป็นอธิบดีแห่งอสูรหรือเจ้าแห่งภูตผีปีศาจทั้งหลาย อีกทั้งท้าวเวสสุวรรณยังเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานะครับ ประทับทางทิศเหนือมีอสูร และภูตผีปีศาจเป็นบริวารและเป็นเทพแห่งโชคลาภอีกด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยได้ฤกษ์ดีนะครับได้ถือโอกาสพาเพื่อนๆ มา กราบขอพรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยพุทธบาทจำลองนะครับ และก็ องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าตอนบำเพ็ญตบะนะครับ อันนี้ก็เป็น หมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับ ซึ่งเป็น แพทย์ประจำตัวพระพุทธเจ้านะครับ มากราบขอพรได้นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากราบนะครับกราบสักการะพระพุทธเศรษฐมุนี หลวงพ่อกลักฝิ่นจำลองนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ ก็จะมีบทสวดให้เรานะครับ บทสวด หลวงพ่อกลักฝิ่นนะครับ
ก็เดิน ข้างหลัง หลวงพ่อกลักฝิ่น หลังโบสถ์ เป็น ไม่ใช่
วันหยุดมีเวลาก็มากันได้นะครับที่วัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นวัดสวยบนเกาะรัตนโกสินทร์ ที่นอกจากจะมีศิลปะที่งดงามแล้วยังมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับเพื่อนๆ ก็มากันได้นะครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหารนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีนะครับ นี่ก็เป็น ID Line ของทางวัดสุทัศน์นะครับเพื่อนๆคนไหน สนใจวัตถุมงคลก็สแกนไลน์ได้เลยนะครับ สแกน QR Code ไว้ได้นะครับเผื่อติดต่อเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ